สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ 2020 ครับ วันนี้หลังจากที่เราไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับนี่ครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ตอนนี้เราเอาหญ้าให้วัวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับสวนลำไยหลังบ้านนะครับ ให้เพื่อนๆและ FC นะครับได้ชมนะครับว่า ตอนนี้ลำไยผมไปถึงไหนแล้วสวนหลังบ้านนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เท่าเหรียญบาทแล้วนะครับ เท่าลูกเท่าเหรียญบาทแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ ฝนตก ดีมากนะครับ ดีมากก็คือ พอที่จะ แห้งนะครับ ดินแห้งฝนก็ตกมาให้เรื่อยๆนะครับนี่ครับ มาให้เรื่อยๆลูกตอนนี้ก็ ลูกเท่าขนาดเท่าเหรียญบาทแล้วนะครับนี่ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับพ่นยาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ หรือเราจะใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบนะครับ ใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบเนี่ยครับ บริเวณนี้ก็บริเวณคอกวัวของเรานะครับ ต้นใกล้ๆนะครับ ผมก็จะใส่ขี้วัวไปด้วยนะครับ ผมจะเอาขี้วัวที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับ ที่ผมเก็บออกมาทุกวันทุกวันนะครับ ใส่ตรงโคนต้นด้วยนะครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปุ๋ยแพงนะครับ ปุ๋ยแพงเราก็ ประหยัดนะครับ ประหยัดก็คือเอามูลวัวนะครับ ที่เราได้เลี้ยงนะครับ ใส่ด้วยนะครับ ใส่ด้วย นะครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็จะมีขี้วัวอยู่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ผมก็เอาออกมากองไว้ตรงโคนต้นนี่ครับ หน้าฟาร์มเลยนะครับ หน้าเล้าวัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นกระท่อมกับ ต้นอะโวคาโดมาลง ผมก็เลยเอา ขี้วัวส่วนหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ กองไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาไปรองพื้นนะครับ ปลูกต้นกระท่อมกันนะครับ ตอนนี้สั่งอยู่นะครับนี่ครับ นี่ ขนาดก็เท่าลูกเหรียญบาทแล้วนะครับนี่ นะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย ครับ เป็นสวนลำไยหลังบ้านนะครับสวนลำไยหลังบ้านที่ผม ทำคลิปต้นๆนะครับ ว่าเป็นสวนลำไยที่ โทรมนะครับโทรมแล้วก็เราไม่ได้ทำเอาเลยนะครับ เพราะว่า แล้งนะครับเกิดจากภัยแล้งนะครับเพราะว่าห้วยนะครับที่อยู่หลังบ้านของเรานะครับเป็นห้วยเป็นฝายน้ำล้นนะครับเกิดภาวะ แล้งมาตลอดนะครับ 2-3 ปีเราก็เลย ไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำต้นก็เลยจะดูโทรมใบก็เลย เป็นใบเล็กๆนะครับใบเล็กๆโทรมมากนะครับพอดีปีนี้ก็ ฝนนะครับช่วงที่เรา พ่นครับพ่นสารพ่นเปิดตาดอกก็ฝนนะครับค่อนข้างดีนะครับตกค่อนข้างดีก็เลย ลองทำดูนะครับว่า จะออกดอกหรือเปล่าจะออกดอกติดผลหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าก็ ติดผลนะครับติดผล ถึงเป็นต้นลำไยที่โทรมนะครับ ก็ ออกลูกให้เราได้เก็บนะครับเพราะว่า ฝนนะครับน้ำฝนช่วงที่เราทำดอกทำฝน ทำดอก แล้วก็พ่นสารนะครับพอดีฝนนะครับช่วงนี้ปีนี้ นะครับดีนะครับก็เลยทำให้ ลำไยของเราได้ออกดอก ออกผลนะครับให้เราได้เก็บนะครับ ก็เป็นลำไยที่ ถือว่า ต้นโทรมก็จริงนะครับต้นโทรมก็จริงแต่ว่าก็ยังให้ผลผลิตเราได้นะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับในการทำสวนไม้ผลนะครับก็คือน้ำนะครับน้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับขาดไม่ได้เลย ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเราก็ต้อง ลดน้ำอยู่ตลอดนะครับลดน้ำอยู่ตลอดเพื่อที่จะให้ ผลของเขานะครับเจริญเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ให้ขาดช่วงถ้าเกิดว่าเราขาดน้ำนะครับผลของเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ พอหยุด นานๆเข้านะครับผลเขาก็จะร่วงแตกแล้วก็ร่วงนะครับเสียหายนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับน้ำปุ๋ยยานะครับ นี่ ต้องดูแลนะครับเอาใจใส่อยู่ตลอดนะครับ ทำไม้ผลนะครับทำไม้ผลก็คือ ปัจจัยก็คือน้ำนะครับน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ตอนนี้ลูกเท่าเหรียญบาทแล้วนะครับก็พอที่จะได้เก็บนะครับส่วนหลังบ้านนะครับนี่ ดูอากาศก็ มีเมฆนะครับมีเมฆไม่แน่อาจจะตกเพราะว่าเมื่อเช้าผมดูข่าว โซนภาคเหนือฝนน่าจะตกนะครับฝนน่าจะตกตอนนี้ เรื่องนาเรื่อง ทำสวนทำนาก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนี่ ก็มีแต่ ดูแลลำไยกันไปนะครับดูแลลำไยกันไป นะครับ พ่นยาใส่ปุ๋ยมันเอาใจใส่นะครับนี่ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รดน้ำแต่ว่าเรื่องยาเรื่องปุ๋ยก็ต้องดูแลกันอยู่อย่างตลอดนะครับ นี่ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับหลังที่ว่าผมไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับก็เลย มีเวลานะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ลูกลำไยของเราก็ ขนาดเท่าเหรียญบาทแล้วนะครับเหรียญบาทแล้วนี่ ฝนนะครับฝนก็ ถ้าฝนตกก็ไม่ได้รดน้ำนะครับดินก็ยังชุ่มอยู่นะครับดินก็ยังชุ่มอยู่ไม่ได้รดน้ำ ก็คอยดูแลเรื่องยาเรื่องปุ๋ยไปนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ทำสวนลำไยนะครับเหมือนกันนะครับก็ ลองแชร์นะครับลองแชร์ลอง คอมเมนต์ดูนะครับว่า ทำแบบไหนนะครับลำไยถึงจะได้ ขนาดนะครับได้ ราคาดีๆสวยๆนะครับแล้วก็ จะได้ลงตะกร้าขาวนะครับลงกล่องถ้าใครทำลำไยลงกล่องได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่า ลำไยลงกล่องลงตะกร้านี่ก็คือได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานถึงจะได้ลงนะครับถ้าเกิดว่าไม่สวยจริง นะครับไม่สวยจริง ไม่ใหญ่จริงนะครับไม่ได้มาตรฐานจริงๆก็ไม่สามารถที่จะลงกล่องได้นะครับก็คือ ลงลำไยแต่ละลงเขาก็คือมี พ่อค้านะครับพ่อค้าที่แบบ ชำนาญการนะครับชำนาญการ ถึงจะมารับซื้อนะครับ ที่สวนของเกษตรกรนะครับก็คือคัดอย่างดีไฟอย่างดีเลยนะครับเพื่อที่จะเอาลงกล่องนะครับส่งขายนะครับ ในประเทศด้วยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้สวนผมอาจจะไม่ได้ลงกล่องนะครับเพราะว่า ดูลำไยแล้ว ลำไยก็ไม่ได้ ถึงกับได้เกรดที่ต้องลงตะกร้านะครับก็คงจะได้ร่วงขายนะครับได้ร่วงขาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็คือ เป็นลำไยที่ ต้นเขาโทรมมา 2-3 ปีเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในด้านที่ว่าเราทำให้เขาติดลูกนะครับออกดอกติดลูกได้นะครับ ได้ขายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยว ถ้าพ้นแล้งนะครับสภาวะแล้งปกตินะครับดินน้ำปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำให้ลำไยที่สวนเรานะครับ ลงตะกร้าได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือภูมิใจในระดับหนึ่งก็คือ สวนลำไยนะครับเป็นสวนลำไยที่โทรมจริงๆนะครับโทรมจริงๆสังเกตได้ดูจากใบเลยนะครับดูจากใบดูจากต้นเลยนะครับก็คือโทรมมากนะครับโทรมมาก 2-3 ปีก็คือ เขาแล้งนะครับเขาแล้งจัดนะครับเรื่องน้ำนี่แบบ ไม่ได้ลดเลยนะครับเรื่องน้ำนี่ไม่ได้ลดเลยรอฝนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าน้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ แห้งเลยนะครับแห้งจนไม่มีแบบลดน้ำเลยนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับโอเคก็คงจะได้เก็บเป็นร่วงนะครับได้เก็บเป็นร่วงไม่คงจะไม่ได้ลงตะกร้านะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ปีหน้านะครับ ขอให้ดิน ฟ้านะครับลมปกตินะครับเราก็คงจะ ลองใหม่นะครับลองใหม่ลองทำดูใหม่นะครับในแต่ละปีนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับสูตรใครสูตรมันนะครับสูตรผมก็อีกอาจจะไม่ตรงกับ FC ท่านอื่นหรือว่าลูกสวนท่านอื่นนะครับก็คือของเราก็คือทำแบบนี้มาทุกปีนะครับมีทุกปีแต่ว่าท่านสวนไหน ที่มีข้อแนะนำดีๆนะครับก็แนะนำได้นะครับแนะนำได้เรื่องยาเรื่องการเตรียมดินเตรียม ต้นนะครับนี่ก็แนะนำกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ มาเก็บเป็นภาพบรรยากาศนะครับส่วนหลังบ้านนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาอัปเดตนะครับ เรื่องของลำไยนะครับผลลำไยนะครับตอนนี้ก็เท่ากับลูกเหรียญบาทแล้วนะครับเท่ากับเหรียญบาทแล้วนะครับ ครับผม ก็ฝาก FC นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ